บรรยากาศไถไฮ่ไถนาครับ เป็นนาดำครับผม ครับ เป็นนาดำครับ ปลอดสารเคมีครับผม ปลอดสารเคมีครับ เตรียมไถกลบไว้แล้วครับ ไถไปเรียบร้อยแล้วตัวนี้ครับผม หญ้าก็หลาย พี่น้องเอ้ย หญ้า บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ดีกว่าใส่สารพิษ ยาฆ่าหญ้าครับผม ฝั่งนี้เล่นสารเคมีครับผม พวกยาฆ่าหญ้าครับผม นี่ตายใหม่เบิดครับผม อันตรายครับ ยามฝนโอ้ย ย่างออกบ่ได้ เป็นมือตีน ขาเฮานี่เป็นแผล โอ้ย อันตรายครับ บ่ได้ ครับ ทำแบบพอเพียงครับ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา เฮ็ดหลายก็ลงทุนหลายครับ เฮ็ดหลายก็ลงทุนหลาย เพิ่นว่าล่ะครับ ก็บ่ไหวครับ ฝั่งนี้ก็เอาไว้เป็นปลาครับ กินปลาธรรมชาติครับตัวนี้ ครับ บ่อปลาครับ ครับ คันเฮาเฮ็ดสารพิษก็บ่ได้ครับ กินข้าวก็มีแต่สารพิษซุมื้อนี่ โอ้ อันตราย ยากะลอนหนึ่งก็ 800 900 ปุ๋ยกระสอบละ 1,700 1,800 ตีไปค่าน้ำมูกน้ำมัน 2,000 หมดละครับ สอบหนึ่ง โอ้ย อิหยังมีแต่แนวแพงๆ ครับผม ครับ ฝั่งนี้ก็หญ้าครับ รอนาดำครับ ตกกล้าไว้ข้างล่างเขียวๆ พุ้นละครับ ตกกล้าไว้เรียบร้อยละ กล้ากำลังสิออกครับ